We will not allow our freedom to fade into darkness.
เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายอยากจะประกาศศักดาให้ทั้งโลกได้รู้
Rise up.
พวกเขาจะวางระเบิดครั้งร้ายแรงที่สุดภายใน สามสิบหก ชั่วโมง ดังนั้นหลายๆประเทศจึงได้ส่งทหารมือดีที่สุดเข้าร่วมหน่วยปฏิบัติการพิเศษเพื่อสืบหาและทำลายกลุ่มก่อการร้ายหน้ากากดำกลุ่มนี้
They're here!
We have company.
There's too many of them!
There he goes. Cover me!
How many lives are at risk if they smuggle those bombs out? We have to move!
Target acquired.
Fire! Go! Now! Come on! Look out!
หนังได้เริ่มเรื่องมาที่นักข่าวช่องหนึ่งได้รายงานเกี่ยวกับภารกิจของสหรัฐที่ได้ส่งทหารเข้าไปแฝงตัวในทะเลทรายอันห่างไกลแต่ปฏิบัติการนี้มันเป็นความลับสุดยอดจึงทำให้ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าส่งทหารเข้าไปทำอะไรแต่ที่รู้ๆตอนนี้ก็คือสหรัฐรัสเซียจีนฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรได้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษเพื่อค้นหาและทำลายล้างองค์กรก่อการร้ายยุคใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นทุกประเทศลืมทุกความขัดแย้งที่มีต่อกันเพื่อร่วมต่อสู้เป็นหนึ่งเดียว หนังได้ตัดมาที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งและคนนี้ก็คือแดเนียลเขาได้รับบาดเจ็บจากภารกิจก่อนหน้าและก็เพิ่งถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายปล่อยตัวมาซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ว่าทำไมกลุ่มผู้ก่อการร้ายถึงทำเช่นนั้น ทหารจากพันธมิตรหลายประเทศถูกส่งมาที่ค่ายแห่งนี้เพื่อจัดการและทำลายกลุ่มก่อการร้ายที่คาดว่าน่าจะเป็นภัยคุกคามที่อันตรายต่อประเทศซึ่งที่ค่ายแห่งนี้ก็จะมีผู้การบิสโกเป็นผู้ดูแลและสั่งการ และจากข้อมูลที่มีตอนนี้ก็พบว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายกำลังสร้างระเบิดนิวตรอนแบบพกพาที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงทั้งหมดต้องรีบค้นหาและทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มผู้ก่อการร้ายให้ได้แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือข้อมูลที่ได้มามีตำแหน่งที่น่าจะเป็นไปได้อยู่สามจุดดังนั้นจึงต้องมีการแบ่งทีมกันออกไปสำรวจ กาลิน่าซึ่งเป็นสาวรัสเซีย ลาฟ ซูไปจุดที่หนึ่งส่วนจุดที่สองเจมและแจ็คจะไปสำรวจที่นั่นส่วนแดเนียลซึ่งเขาเองก็ยังบาดเจ็บและสภาพจิตใจก็ยังไม่พร้อมจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปทำภารกิจในครั้งนี้ หลังจากที่ออกไปสำรวจทั้งสองจุดดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เจออะไรไร้วี่แววกลุ่มผู้ก่อการร้ายดังนั้นทั้งห้าคนจึงได้รวมตัวกันเพื่อที่จะไปสำรวจจุดที่สาม ทั้งห้าคนได้เดินทางมายังจุดที่สามและที่นี่ดูเหมือนว่าจะเงียบผิดปกติเต็นท์ถูกทิ้งร้างเอาไว้เมื่อไม่มีคนอยู่ทั้งห้าคนจึงได้ออกเดินสำรวจเพื่อดูว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายจะทิ้งอะไรไว้บ้างหรือเปล่าและพวกเขาก็เจอเข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งและในคอมพิวเตอร์ก็มีคลิปวิดีโอของหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายได้ประกาศสงครามกับฝั่งที่กำลังตามจัดการพวกเขาหลังจากคลิปจบคอมพิวเตอร์ก็ดับไปกาเลน่ารู้สึกถึงความผิดปกติอะไรบางอย่างจึงได้ก้มดูใต้โต๊ะและมันก็มีระเบิดติดตั้งเอาไว้ทั้งห้าคนได้กระโดดออกมาจากเต็นท์ได้ทันเวลาพอดีพอดีก่อนที่ระเบิดมันจะทำงานดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายจะนำหน้าพวกเขาอยู่ตอนนี้ หลังจากที่ทุกคนกลับมาถึงฐานดูเหมือนว่ากาลีน่าจะจับคำพูดบางอย่างภายในคลิปได้ผู้นำของกลุ่มก่อการร้ายได้พูดบางอย่างเกี่ยวกับ Dead Zone ซึ่ง Dead Zone มันก็คือฐานบินปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดที่ถูกทิ้งร้างหลังสงครามกาลิน่าจึงได้ให้ทีม support ช่วยค้นหาว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับ Dead Zone ที่ยังไม่ถูกทำลายหลงเหลืออยู่ในฐานข้อมูลหรือไม่ฐานส่วนมากถูกทำลายทิ้งหมดหลังจากถอนกำลังออกแต่ก็มีบางฐานที่ไม่ได้ถูกทำลายทิ้งเนื่องจากมันต้องใช้เงินเยอะจึงปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ง่ายกว่าและมันก็มีอยู่ฐานหนึ่งที่มีข้อมูลอยู่น้อยมากกาลิน่ารู้ทันทีว่าฐานนี้สมบูรณ์แบบเหมาะที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายจะใช้เป็นที่ซ่อนตัวมันอยู่ใกล้จนไม่มีใครสงสัยเลย กาลิน่าได้เอาเรื่องนี้ไปรายงานกับผู้การแต่เพื่อความชัวร์ผู้การจึงได้ส่งซูและแจ็คไปตรวจสอบที่นั่นก่อนซูและแจ็คได้เดินทางมาเช็คที่ค่ายถูกทิ้งร้างตามคำสั่งและมันก็เป็นไปตามที่กาลิน่าพูดค่ายถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายยึดไปใช้งานเป็นที่เรียบร้อยและดูเหมือนว่าตอนนี้กลุ่มผู้ก่อการร้ายกำลังมีการเคลื่อนไหว ทั้งสองคนจึงต้องรีบกลับไปรายงานเพื่อวางแผนและค่อยกลับมาจัดการ ตัดมาทางด้านกลุ่มผู้ก่อการร้ายตอนนี้พวกเขาก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายมีการกำหนดรายชื่อเอาไว้แล้วรถที่มีการบรรทุกระเบิดจะเคลื่อนตัวออกจากฐานในวันพรุ่งนี้ตอนเย็นผู้นำสูงสุดของกลุ่มผู้ก่อการร้ายต้องการที่จะประกาศให้ประเทศในโซนยุโรปรู้ว่าอย่าได้เข้ามายุ่งกับพวกเขาและเพื่อที่จะประกาศให้คนที่มีแนวคิดเดียวกันได้ลุกขึ้นสู้หัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายจึงได้ทำการไลฟ์สดประกาศเจตนารมณ์ของตัวเองให้ทุกคนได้รู้และให้คนที่เห็นด้วยกับแนวคิดของเขาเดี๋ยวลุกขึ้นสู้มาด้วยกันและหลังจากที่มีการไลฟ์สดออกไปผู้การที่เห็นก็ได้สั่งให้ลูกทีมเตรียมพร้อมทันทีและครั้งนี้แดเนียลก็จะออกไปทำภารกิจกับทุกคนด้วย ระหว่างที่ลูกทีมทุกคนกำลังเตรียมความพร้อมผู้การก็ได้ติดต่อไปหาประธานาธิบดีของสหรัฐเพื่อรายงานภารกิจท่านประธานาธิบดีต้องการที่จะแน่ใจว่าภารกิจจะสำเร็จและไม่มีอะไรเล็ดลอดออกมาได้และเพื่อที่ภารกิจจะไม่ล้มเหลวประธานาธิบดีจึงได้สั่งให้ส่งโดรนที่ติดตั้งขีปนาวุธไปยังพื้นที่ด้วยและเมื่อใดก็ตามที่เห็นว่าภารกิจอาจจะไม่สำเร็จเขาจะสั่งยิงจรวดเข้าไปที่นั่นทันที ถึงแม้ว่าจะยังมีทหารของฝ่ายตัวเองอยู่ก็ตามโดยประธานาธิบดีบอกว่าชีวิตของคนไม่กี่คนแลกกับคนจำนวนมากมันก็คุ้มแต่ก็หวังว่าคงไม่เป็นเช่นนั้น หลังจากที่ทุกคนเตรียมตัวกันเรียบร้อยก็ได้เวลาออกไปจบเรื่องนี้ทั้งหมดได้เดินทางจนมาถึงเป้าหมายแต่ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายจะระมัดระวังดูแลค่ายเป็นอย่างดีมีการจัดเวรยามเฝ้าดูบนหอคอยตลอดเวลาจะแอบเข้าไปเงียบๆคงไม่ใช่เรื่องง่ายแดเนียลจึงได้ให้ซูซึ่งมีความคล่องตัวที่สุดในทีมแอบลอบเข้าไปเพื่อเคลียร์เส้นทางและจัดการกับคนที่อยู่บนหอคอยโดยมีกาลิน่าที่เป็นมือสไนของทีมคอยช่วยอยู่ด้านหลัง สู้เขาสามารถจัดการกับคนที่อยู่บนหอคอยได้ไม่ยากมากนักหลังจากนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนชุดให้ดูเหมือนพวกเดียวกันกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายพอเปลี่ยนชุดเสร็จสู้เขาก็ได้เดินไปจัดการกับคนที่เฝ้าประตูอยู่ทางด้านหน้าเพื่อเปิดทางให้เพื่อนเข้ามาด้านในหลังจากเปิดทางให้เพื่อนเสร็จสู้เขาก็ได้เดินสำรวจค้นหาระเบิดซาลินของกลุ่มผู้ก่อการร้ายทันทีแต่ระหว่างที่กำลังค้นหาสู้เขาก็ถูกจับได้ซะก่อนจึงได้มีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นตอนนี้กลุ่มผู้ก่อการร้ายรู้แล้วว่ามีทหารบุกมาหัวหน้าสูงสุดของกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้สั่งให้ลูกน้องออกไปจัดการกับพวกทหารให้ได้ ระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายกำลังยิงปะทะกันแดเนียลก็ดันสติหลุดเขานึกเห็นแต่หน้าผู้นำสูงสุดของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่เขาเคยเผชิญหน้ามาก่อนที่จะถูกปล่อยตัวมาจนลาบต้องเข้ามาเรียกสติหลังจากที่แดเนียลได้สติกลับมาทั้งหมดก็ได้พากันบุกถล่มฐานของกลุ่มผู้ก่อการร้ายทันทีถึงพวกเขาจะมีจำนวนคนที่น้อยกว่ามากแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา กลุ่มผู้ก่อการร้ายวิ่งเข้ามาหาพวกทหารอย่างไม่กลัวตายเพราะพวกเขาก็เตรียมใจเอาไว้แล้วและพยายามที่จะขับรถบรรทุกที่บรรจุระเบิดออกไปจากฐานส่วนทางด้านหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายก็จำเป็นต้องหนีเอาตัวรอดเพื่อที่จะได้ออกไปสารงานต่อให้เสร็จ แดเนียลอาสาที่จะตามไปจัดการกับตัวหัวหน้าเองส่วนที่เหลือให้เคลียร์ด้านนอกให้จบทีแรกเพื่อนๆก็ดูเป็นกังวลแต่ทุกคนก็มั่นใจว่าแดเนียลจะทำได้ แดเนียลได้ตามหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายไปในอุโมงค์ที่ใช้หลบหนีแดเนียลเขาก็สามารถตามไปจนทันแต่ก็ถูกหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายพูดปั่นหัวและก็โผล่มาอยู่ทางด้านหลังโดยที่ไม่รู้ตัวแดเนียลนะครับโดนเอาปืนจ่อหัวไม่มีทางหนีไปไหนในขณะที่ทางด้านนอกตอนนี้ก็กำลังยิงปะทะกันอย่างเดือด ระหว่างที่หัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายกำลังโม้ถึงความสำเร็จที่เขากำลังจะได้รับแดเนียลก็ใช้จังหวะนี้พลิกกลับมาปัดปืนออกไปได้แดเนียลและหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายสู้กันอยู่สักพักทั้งสองฝ่ายผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบแต่ในที่สุดแดเนียลก็สามารถจัดการกับหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายได้สำเร็จ ส่วนทางด้านนอกลูกน้องของแดเนียลก็สามารถจัดการกับคนสนิทของตัวหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายผู้ที่คิดค้นระเบิดซารินได้แต่มันก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งที่สามารถขับหลบหนีออกไปได้แต่ผู้การที่เฝ้าดูผ่านดาวเทียมเมื่อเห็นเช่นนั้นจึงได้สั่งให้โดรนบินเข้าไปยิงจรวดเข้าใส่แต่มันก็ไม่พลาดเป้าไม่มีรถบรรทุกคันไหนเล็ดลอดออกไปได้ ภารกิจสำเร็จลุล่วงแต่คงอีกนานกว่าสงครามจะจบมีแต่คนตายเท่านั้นที่จะได้เห็นสงครามจบแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ได้พบกับความสงบสุขขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้ว หลังจากที่ทุกคนกลับมาถึงค่ายทั้งหมดก็ได้เก็บข้าวของของตัวเองเพื่อแยกย้ายกันกลับบ้านกลับไปที่ประเทศของตัวเองภารกิจของพวกเขาจบแล้วจนกว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นใหม่ เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าหากว่าผมสปอยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน และเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทั้งช่องทาง YouTube และก็ Facebook กันด้วยช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ